ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดนะฮะ มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานครอบครัวความรักอะไรก็ตาม แล้วมันก็ทรมานผมเข้าใจบางทีความเจ็บปวดมันสามารถทำให้เราหยุดอยู่กับที่แล้วไม่สามารถไปไหนหรือความเจ็บปวดสามารถทำให้เราบางคนเนี่ยมีอาการป่วยทางร่างกายได้หายใจไม่ออกนอนไม่หลับอะไรต่างๆแต่ผมอยากจะแชร์เรื่องความเจ็บปวดให้ทุกท่านฟังในวันนี้และฟังให้ดีๆนะฮะความเจ็บปวดเมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วเรารู้สึกเจ็บ มันคือสัญญาณที่ดีนะฮะเพราะความเจ็บปวดนั้นต้องการจะบอกอะไรบางอย่างแต่ถามว่าบอกอะไร บอกว่าคุณยังเป็นมนุษย์ คุณยังมีความรู้สึก คุณยังเป็นคนที่สามารถรักได้ หรือพูดง่ายๆคือคุณเป็นคนที่ มีความอ่อนโยนนั่นเอง แต่สำหรับบางคนพอมันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตขึ้นแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเจ็บน้อยชาๆให้คิดไว้ว่านั่นน่ะอันตรายนะเพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถเปิดใจกับใครได้คบคนใหม่ได้ หรือชีวิตมันจะหมดสีสันของมันไปเลย ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะฮะ ทุกครั้งที่มันเกิดความเจ็บปวด เรารู้สึกเจ็บ เรารู้สึกว่า มันแย่จังเลยทำอะไรไม่มีแรงเลยอ่ะ ให้คิดไว้เสมอว่าที่เรารู้สึกเจ็บมันเกิดจากการตีความ มันมีภาพยนตร์ ต่างประเทศอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะคือซีนของมันคือผู้ชายคนนึงเนี่ยเดินไปหาผู้หญิงในงานปาร์ตี้แล้วผู้หญิงยืนอยู่กับผู้ชายคนใหม่ สิ่งที่ผู้ชายคนนี้คิดคือโอ้ my god ผู้หญิงคนนี้คือ soulmate ของเขาคือคนที่เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยตลอดชีวิต แล้วเขากลับมาทุกข์ทรมานกับชีวิตจนหนังจบอ่ะ ผมลองเปลี่ยนการตีความใหม่แล้วกันนะ ให้ลองคิดดูว่าถ้า ผู้ชายมองผู้หญิงคนนี้ว่าเป็น soulmate แล้วตอนนี้ ผู้หญิงเนี่ยจะไปแล้วจะไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นแล้วและเขาจะไม่มีผู้หญิงที่เขารักอยู่ด้วยตลอดชีวิต เจ็บไหม แต่ถ้าลองตีความว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เนื่องจากที่เขาตัดสินใจอ่ะมันเป็นตัวตนของเขา และตัวของเราอ่ะที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ก็มันก็เป็นตัวตนของเรา คนสองคนไม่สามารถเข้ากันได้เพราะเนื่องจากตัวตน เป็นคนละสไตล์กัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือเราเข้าใจแล้วว่าความแตกต่างมันมีความสำคัญยังไง ถ้าตีความแบบนี้ คิดดูว่าใจคุณจะรู้สึกยังไง ตีความผิดสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตคุณจะไปเจอปัญหาแบบเดิมๆ แต่ถ้าตีความถูก การไปเจอคนใหม่คือการเรียนรู้เรื่องราวความรักเรื่องใหม่ คิดดูดิชีวิตจะต่างกันแค่ไหนเก็ตปะ?